อาหารเหล่านี้นะคะ ถึงแม้จะรสชาติอร่อยนะคะ เผ็ดจัดจ้านถึงใจ แต่รู้ไหมว่ามีโซเดียมแฝงไว้เยอะมาก ขอบคุณค่ะคุณกวาง อ้าว คุณอ้อม สวัสดีค่ะ เฮ้ยทำไมตัวโทษนะ ตัวบวมๆฉุๆขึ้นปะเนี่ย
เมื่อวานต้องปาร์ตี้ส้มตำมา
นั่นไงว่าแล้ว
มันชัดเลยเหรอคะ
คือจะบอกว่าเกรงใจมาก เพราะว่าไม่กล้าทัก แต่ว่าแบบไหนๆก็ทักแล้วเนาะ เออ แสดงว่าเมื่อกี้เมื่อกี้น้องไอซ์ที่บวมๆนั่นก็คือไม่ได้ไม่ได้ท้องใช่ปะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ นั่นไง
แค่กินเยอะเหรอ
คือบอกเลยว่าสาวๆเราอ่ะต้องระวังค่ะ เพราะตอนนี้เวลาที่เราอ่ะกินอาหารเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ อาหารมันก็จะมีเรื่องของโซเดียมนะคะ โดยเฉพาะแบบสาวๆอย่างเนี่ยที่เราทำงานหนักๆกันเนี่ยนะคะ ในในทีมงานของเราเนี่ยนะคะ รวมไปถึงนะคะ หนุ่มๆสาวๆชาวออฟฟิศด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราเนี่ยจะกระหายความแซ่บความแบบแซ่บซาดซาดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะจัดจ้านอ่าถามว่าทำไมนะคะ เพราะว่าภาวะหนึ่งก็คือมาจากภาวะที่เราเนี่ยเหนื่อยล้าค่ะ ภาวะทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกว่า adrenal fatigue หรือว่าต่อมหมวกไตล้า ซึ่งตรงจุดนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยอยากจะกินรสชาติเค็มจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด ตัวบวมน้ำเกิดจากโซเดียมอ่ะพอเข้าสู่ร่างกายเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไปดูดสารน้ำในร่างกายค่ะ แล้วก็จะทำให้เราบวมบวมฉุฉุบางคนค่ะก็จะแบบเหมือนกับว่าบวมบวมยุบยุบอ่าตรงจุดนี้นะคะ หมอดาวแนะนำว่าถ้าเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันเป็นโรคหรือเปล่า เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็จะมีโรคนะคะ อย่างเช่นกลุ่มไทรอยด์ค่ะ ไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงก็ทำให้เกิดภาวะเหล่านี้ได้นะคะ รวมไปถึงว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของอ้วนนะคะ จริงๆแล้วก็คือบวมน้ำนี่แหละ ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่คนกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นโรคไตนะคะ ก็คือคนทั่วๆไปหนุ่มๆสาวๆวัยทำงานทั่วไปเนี่ยร่างกายของเราจะมีกลไกในการขับแร่ธาตุโซเดียมที่เกินควรอยู่แล้วนะคะแร่ธาตุโซเดียมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ แต่ทั้งนี้ค่ะส่วนใหญ่เราจะได้รับเกินก็คือมาจากอาหารรสจัดไม่ว่าจะเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มนะคะล้วนมีโซเดียมค่ะ อาหารหวานๆเบเกอรี่ขนมอบก็มีโซเดียมนะคะ ตัวช่วยนะคะในการที่จะทำให้โซเดียมในร่างกายลดลงเนี่ยก็คืออะไร นอกจากการปรับเรื่องของการกินอาหารแล้วนะคะ พยายามเลี่ยงค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มจัดซึ่งมีโซเดียมค่ะ สิ่งที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้แร่ธาตุโพแทสเซียมเข้าร่างกาย เพราะแร่ธาตุโพแทสเซียมนะคะ พอเรารับประทานอาหารที่มีแร่ธาตุโพแทสเซียมเข้าไปเนี่ยเขาจะไปผลักโซเดียมออกจากร่างกายค่ะ โดยกลไกธรรมชาติ คราวนี้อาหารที่ไหนนะที่มีโพแทสเซียมเยอะ นั่นก็คือน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มธรรมชาติอย่างหนึ่งค่ะ ที่หลายท่านเนี่ยนะคะนึกไม่ถึงว่าเขามีส่วนช่วยในการขับโซเดียมออกจากร่างกาย น้ำมะพร้าวต้องมาจากธรรมชาติด้วย หนุ่มๆสาวๆนะคะ ถ้าคนไหนที่เราจะต้องไปปาร์ตี้บ่อยๆนะคะ อย่าลืมค่ะ พกน้ำมะพร้าวเอาไว้เป็นตัวช่วยลดอาการบวมค่ะ จริงๆหมอดาวแนะนำอย่างนี้ค่ะว่าใจเย็นๆก่อนก็ได้ รับประทานอาหารตรงช่วงเวลานั้น enjoy happy ให้เต็มที่เลยค่ะ แล้ววันรุ่งขึ้นก็กลับมาบำรุงร่างกายของเรานะคะ ก็ค่อยๆจิบไปนะคะ บางคนเนี่ยไปเข้าใจผิดว่าต้องโหมดื่มไปด้วยอย่างเช่นว่าโอเค กินอาหารนะคะที่มีรสจัดแล้วต้องกินอย่างเช่นน้ำมะพร้าวที่มีโพแทสเซียมสูงไปด้วย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ว่ากินปุ๊บแล้วเห็นผลปั๊บเพราะมันคือกลไกในการขับโซเดียมออกจากร่างกาย ดังนั้นให้เวลาร่างกายหน่อย จริงๆจะรับประทานควบคู่กันกับมื้ออาหารนั้นก็ได้นะคะ หรือในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็รับประทานน้ำเครื่องดื่มอย่างน้ำมะพร้าวที่มีโพแทสเซียมเนี่ยก็ได้ค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจที่จะดูแลสุขภาพโดยการดื่มน้ำมะพร้าวหรือว่าใช้มะพร้าวเนี่ยบอกไว้ก่อนนะคะ ห้ามเอามาล้างหน้านะคะล้อเล่นค่ะไม่ใช่ อันนั้นก็เป็นความเชื่อเนาะแต่ว่าเอามาดื่มค่ะน้ำมะพร้าวต้องเอามาดื่ม แต่ที่สำคัญค่ะ น้ำมะพร้าวต้องใช้ดื่มอย่างถูกวิธีนั่นหมายความว่าดีที่สุดก็คือมาจากธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่สามารถเฉาะจากลูกได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าแปลมาให้แปรรูปในที่นี้ก็คือเอามะพร้าวธรรมชาติเนี่ยมาผ่านการปรุงแต่งกลิ่นสีรสน้อยที่สุด หรือแทบจะไม่ปรุงแต่งกลิ่นสีรสเลย อันนั้นนับว่าเยี่ยมค่ะ เพราะว่าในมะพร้าวธรรมชาติเนี่ยจะมีน้ำตาลที่เหมาะสมก็คือมีน้ำตาลเพียงเล็กน้อย มีแร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆ ที่สมดุลอยู่แล้วนะคะ รวมไปถึงมีแร่ธาตุโพแทสเซียม คราวนี้ค่ะ ถ้าใครต้องการที่จะดูแลสุขภาพมิติอื่น ถามว่าน้ำมะพร้าวมีคุณประโยชน์อะไรบ้างนะคะ คุณประโยชน์ของน้ำมะพร้าวนะคะ เช่นนะคะ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ หรือว่า antioxidant นะคะหนุ่มๆสาวๆท่านใดอยากจะมีผิวพรรณสดใสนะคะ รวมถึงว่าลดความหยาบกร้านของผิวพรรณด้วยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีในน้ำมะพร้าว รวมไปถึงเกลือแร่ต่างๆ วิตามินต่างๆนั้นก็จะมีส่วนช่วยด้วย อีกอย่างค่ะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์นะคะ เสียเหงื่อไปไม่ใช่น้อยเนี่ย พอรู้สึกกระหายน้ำเนี่ย บางท่านบอกว่าไม่เอาละขอเป็นเครื่องดื่มอื่นๆ ที่เป็นน้ำตาลได้ไหมคำตอบคือต้องระวังนะคะ เพราะว่าอาจจะได้น้ำตาลที่มากเกินควรค่ะ แต่ว่าน้ำมะพร้าวนะคะในต่างประเทศค่ะเขาก็มีคำแนะนำว่าสามารถเนี่ยเอามาช่วยนะในการทดแทนเกลือแร่ได้ คือไม่ใช่น้ำดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่โดยตรง แต่มีแร่ธาตุธรรมชาติก็มีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยลดความกระหายแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วในคนที่ออกกำลังกายหนักๆค่ะ นี่ไงคะ น่าทานใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเอ่ย ซุปหน่อไม้ค่ะ หรือว่าเป็นคอหมูย่าง ไก่ย่างนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ยังมีลาบน้ำตกส้มตำด้วย โอ้โห แต่ปัญหาคือว่าอาหารเหล่านี้นะคะ ถึงแม้จะรสชาติอร่อยนะคะ เผ็ดจัดจ้านถึงใจ แต่รู้ไหมว่ามีโซเดียมแฝงไว้เยอะมาก โซเดียมมาจากไหนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราดูนะคะ ในซุปหน่อไม้นะคะ หรือว่าในกลุ่มที่เป็นน้ำตก เป็นลาบเนี่ย เขาจะมีการใส่ผงชูรสในบางร้านถูกไหมคะ นอกจากนี้ค่ะ เกลือแล้วก็น้ำปลาด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะ จะต้องได้โซเดียมเต็มๆแน่ๆ ถ้าเรารับประทาน ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ถ้าในนี่นะคะ ไก่ย่างนะคะ ในคอหมูย่างดูดีๆนะคะ เนื้อที่เขาหมักเนี่ย ถ้าจะให้อร่อยเขาก็ต้องใส่ซอสปรุงรส ในซอสปรุงรสนั้นก็มีโซเดียมด้วย ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในส้มตำนะคะ จะเห็นว่าจะมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งเล็กๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีค่ะ แต่อย่าลืมว่าการแปรรูปอาหารเนี่ย เขาก็ต้องใช้เกลือและมีโซเดียมเช่นเดียวกันเห็นไหมคะว่าอาหารเนี่ยนะคะ ยิ่งอร่อยก็มีโอกาสที่จะได้โซเดียมเยอะ คราวนี้จะทำยังไงดีที่จะลดโซเดียมจากร่างกาย นอกจากหักห้ามใจไม่ให้กินเอางี้ กินก่อน แล้วมาช่วยกันลดโซเดียมก็ยังได้นะ นั่นก็คือโพแทสเซียมนั่นเอง โพแทสเซียมนะคะจะเป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการปรับสมดุลเกลือแร่ในร่างกายค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งค่ะก็คือมาจากพืชผักผลไม้ และพืชผักผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่ามีโพแทสเซียมที่สูงนะคะ ก็คือน้ำมะพร้าวนั่นเอง เราสามารถรับประทานอาหารควบคู่ไปกับเครื่องดื่ม อย่างเช่นกลุ่มที่เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ โดยที่ถ้าเป็นน้ำมะพร้าวธรรมชาติเนี่ยย่อมดีกว่าน้ำมะพร้าวที่ปรุงแต่งกลิ่นสีรสด้วยอ่ะเอาเป็นว่าจะแซบนัวโซเดียมแค่ไหนก็สบายใจได้ ถ้าเรารู้จักใช้ตัวช่วยโพแทสเซียมจากน้ำมะพร้าวค่ะ แนะนำว่าเป็น หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน แต่ถ้าใครนะคะรับประทานอาหารจัดจ้านน่ะอาจจะปรับมากกว่านั้นก็ได้ แต่ก็อย่าลืมพลังงานที่มากเกินควรจากน้ำมะพร้าวเนาะ เอาเป็นว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อสุขภาพของเรา แต่เราก็ต้องรู้จักใช้น้ำมะพร้าวให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ เพื่อรักษาสมดุลเกลือแร่ของร่างกาย และก็รักษาคุณภาพชีวิตของร่างกายด้วยค่ะอย่าลืมนะคะว่าจะแซบนัวโซเดียมมากแค่ไหนก็สบายใจได้ ถ้าเรารู้จักใช้โพแทสเซียมจากน้ำมะพร้าวให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง รับประทานของอร่อยได้ แต่ก็ต้องรู้จักดูแลสุขภาพนะคะ